ตอนกินนางแฮมพี่น้องเอ้ยกับแจ่วบีคมๆมาพี่น้องแซ่บๆน้ำเดียว
อ้าว
แซ่บอยู่บ่
ครับ
เดี๋ยวมึงบอกมึงนะ มีสองอันเลยกูได้
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
แปดสิบ รถเย็บแล้ว
ทุกคน วันนี้คอยกับยูเฮิรนคือเก้าแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ก็เขาบ้าละมอนมันกำลังอัน เผาแบ้พี่น้องเอ้ยกำลัง ดังไฟอยู่ แต่ตอนนี้คอยกับสีผ้าพี่ผ้าน้องไปเบิ้งก่อนพี่น้องเอ้ย นี่คอยสิเอ็ดจุแบ้สู้พี่สู้น้องกินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปพี่น้องตามไปเบิ้งกันเดียวเลยตอนนี้ก็ไฟกำลังลุกพี่น้องเอ้ย ซุมเพนก็ กำลังอัน พูดสะแยะไปกะ เอ็ดเพิ่นล่ะ กินส้ม เออสะแยะกินส้มแต่เช้าใช่ไหม แซ่บบ่กินส้มนะ นะอยู่กินอยู่แคมป้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ป้าอยู่แคมบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนเผาพี่น้องเอ้ยเคยจะแล้วแล้วล่ะ พอโคก็สามคน มอละมอนก็พอโซดา แล้วก็ลุงป่าพี่น้องเอ้ย นะเป็นกำลังยางมา
ข้าก็จะได้จะได้ลำโพงจะได้ตู้ไปไปลำโพง มักจะหาที่ซ้ำจะได้อยู่ โทษนั่นล่ะ
กำลังคูดพี่น้องเอ้ย
อีท่านนะ
มานมไหม
แล้วงานนี้เอ้ยเมื่อแก้เอาเลย
บรรยากาศยามเช้าเช้า นี่หลายคนอยู่ได้ สาวชิท่าก็มาได้มัน
ไปพวกไม้เลยไม่บ้า ได้ว่าไม่แก้นี่แค่ ไม่
กำลัง
แก้ทองก็ไม่แก้
คูดอยู่พี่น้องเอ้ย
เพราะฉะนั้นเนาะ
คูดอัน ขี้ดำๆมันอ้อมันขาวสะอาดจึงได้ปาดพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเอาโฮ ใบโฮซิเกอร์มาฮุกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ต่อไปก็สิได้ปาดเลยพี่น้อง ใบโฮซิเกอร์ฮุกพี่น้องแล้วไปที่เรียบร้อยแล้ว
ผู้หญิงเขาแซ่บ
ขั้นตอนซอยแล้วบัดนี้ ซอยหนังมันออกแล้วพี่น้องเอ้ย
ใจนุ่งค่อยเล็ก
ไปกินกับมันแจ่วบีคมๆพี่น้องเอ้ย ส่วนแจ่วก็ตำมาแล้วไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคอยสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็คือ
ขาย
นี่พี่น้องแจ่วบีคมๆเฮา
น้ำผาแล้ว
ผักกับเฮากับผัก
น้องคอยได้
โบราพาพี่น้องเอ้ยกับผักอัน
ก็จะมา
สีไทยนี่พี่น้อง
ผักซี
ก็จะ
ผักกินกับเฮากะ
ผักซี
มาพี่น้องแซ่บๆเดียวยามเช้าๆบีบางใหญ่หนึง
โอ้ย
อ่ะชีเสื้อแจ่วแล้วพี่น้องเอ้ย
เราอยู่ที่รับ
ตับหวาน
บีเบ้
จี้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 
ไม่แดงไม่
เสื้อแจ่วพี่น้องเอ้ย
แต่ไม่แก้นะ
กินกับหนังแฮมพี่น้องเอ้ยแซ่บๆตอนกินหนังแฮมพี่น้องเอ้ย
เอง เจอแม่สุราเย่
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเดียว ชิมมึงน้องแซ่บอยู่บ่
นางบ้งนะครับ
หลังนะ
ยานอยู่
หนังมันหนังแห้ง
บง
แดนบงนั่น
อยู่ตอนนี้นี่ เอา
เป็นอะไร
อยู่นี่กับบง
จะตำไม่มีกล้ากินพี่น้อง
แกที่มัน
แต่นางแฮมกล้ากิน
นี่เดียวบง
เอ็ดสองบงพี่น้องเอ้ยชุมคอยบงหนึงชุมภาษาเขาบงหนึงนะ
ยานั้น
แซ่บพระเจ้านะเฮ้ย
แซ่บบ่อีล่ะ
บ่ อ๋อมากินนี่แบบนี้ครับ แล้วเมื่อเฮ้ยก็ว้าวได้ กินเราก็แม่กับลูกนั่นได้จ้ะ
กินมันเฮิรนอันนี้
มะละม่อนเพนนั่นจี้ไปได้นะ
อก กระดูกอกมันอันนี้นะ
จี้กระดูกพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงบ้าเลย
ตอนนี้ขั้นตอน ฟักนะจี้สุกแล้วที่เรียบร้อยละ
ไม่ลุกเลย นางแฮมนะ กินมาแล้วนะ
มันเหี่ยวคนลาย
เอานะ
ช่วยให้ห่าง เขาพอแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวซ้ำเดียวแซ่บแซ่บ
แต่ย่าแล้วกินที่ไปพุ่งอ่ะ แซ่บ
เม็ดไว้เนาะ
เดี๋ยวของแซ่บ
แจ้วก็ยังเดือแต่น้ำพี่น้อย
กิน
เด้อเก่ง
สาวสาวชิท่ากะเมาขนาดโลดแซ่บบ่ชิท่า
แซ่บ
ซีนซีน
แกกูอยากกินมันมู
ซีนซุกไม่เป็นซีนดิ
กูอยากกูจับ นี่ดู
ซอยซีนพี่น้องเอ้ยซอยซีนปั่นพูด เมื่อกินอยู่เฮิรนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เก็บตีนนั่นมานะ
ซอยได้หลายเติบละ
ตีนนั่นน่ะ
ซีนนี่ก็ซอยแล้วเป็นที่เรียบร้อยละ ต่อไปก็สิได้แบ่งพูดมัน ได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย ซีนก็เต็มกระซ้ำสูตรอันนี้ก็กระดูกมันพี่น้องเอ้ย จะได้แยกพูดแล้วบัดนี้ ขั้นตอนแยกพูดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เก้าวอซี่แต่ กลายเป็นสามพูดละ
ไปคนลงเจอก็ไม่ฟ้าทาย
ก็ยากกว่า นี่พี่น้อง เฉพาะซีนก็ มีแต่ซีนงามๆพี่น้องเอ้ย
คนปั่นกับคนงาม
ผู้ปั่นกับผู้ซอยละ
ปั่นก็หน้าตาดีปั่นก็ปั่นงาม
ราคามันโตละแสนพี่น้องเอ้ย
หมื่นอีก
แบ่งเดเป็นสามพูดแล้วก็
ยากกูยากนะมึง
ถ้าเป็นเงินก็คนละสามสิบสามพันกีบพี่น้องเอ้ย
สามสิบสามพันสามร้อย
เงินบาทเด้
สามสิบกีบ
ถ้าเป็นเงินบาทก็สองร้อย
เจ้าค่ะ
ปั่นแล้วที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ได้ปักหลายๆนะพี่น้องเอ้ย
แม่เลย
บาเบลปั่นแล้วเราก็เข้ากะที มาเอามัน เอาเมื่อเอ็ดอยู่โคกินที่ห้นแล้วพี่น้องเอ้ย
หัวไหว
เจ้าเชื่อนะก็เลิกโก้
แล้วแล้วพี่น้องขั้นตอนพอเดียวเมื่อแล้วบัดนี้ น่ะใช้ได้ไปก่อนละรีบรีบรีบไปละ แล้วแยะมาก่อนแล้วก็ป้า ส่วนเฮาย่างเมื่อตำลังพี่น้อย ปั่นพูดกันแล้วที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ผ้าเดี๋ยวเมื่อหาไอ้อยู่โคกิน ขอก็สิได้ปิดคลิปเพียงจำนี้นะพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามนะครับส้มคลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่คือเก้าพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี